การที่ครอบครัว พ่อแม่เนี่ยไปกดดันลูกตัวเองให้ต้องแต่งงานให้ต้องรีบแต่งงาน พ่อแม่อยากเห็นหลานแล้วนะ อยากเห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้วนะ รีบๆแต่งงานกันเสียทีเดี๋ยวจะมีลูกไม่ทันใช้นะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ซึ่งถ้าหากว่าลูกของคุณนะครับกับแฟนของเขาเนี่ย ความรักเนี่ยมัน โอเคราบรื่นดีทุกอย่างหรือว่าเขาค่อนข้างจะ พร้อมแล้วจากการที่ทั้งสองเนี่ยได้เอ่ยปากด้วยตัวเองนะครับ ก็คงไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่หลายๆคนที่ผมเจอมาเนี่ยครับ ก็คือถูกปลูกฝังนะฮะหรือว่าถูกพูดอยู่บ่อยๆว่ามันต้องแต่งงานแล้วแหละแม่อยากให้แต่งแล้วแหละ ซึ่งฟังแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยความรักมันเป็นเรื่องใหญ่นะคือการที่มีชีวิตคู่ที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวเนี่ย มันก็คือชีวิตทั้งชีวิตเลยนะครับสำหรับหลายๆคนซึ่งก็คงจะไม่ต้องอธิบายกันมากการที่มีชีวิตคู่ที่ล้มเหลวเนี่ย มันนำมาซึ่งความหนึ่งเลยก็คือความทุกข์ของลูกคุณเองนี่แหละครับที่ใช้ชีวิตอยู่กับคนคนหนึ่งที่เขา ต้องอยู่ด้วยตลอดเวลาแล้วไม่มีความสุขฮะ เรื่องต่อมาครับบางทีกดดันให้รีบมีลูกครับก็ยิ่งเพิ่ม กำแพงในการที่จะ แยกย้ายกันไปได้เพราะว่า มีลูกเป็นตัวเหมือนห่วงโซ่คล้องใจเนี่ยไอ้คำว่าคล้องใจเนี่ยบางทีมันคล้องความทุกข์เอาไว้มากมายเลยนะครับ รีบมีลูกครับแล้วก็รู้สึกแล้วก็ไปไหนไม่ได้แล้วครับแบบว่าแต่งปุ๊บมีลูกปั๊บเนี่ยโอ้โหแล้วก็ยังไม่ได้ทันศึกษากันดี ปรากฏว่าปรับตัวกันก็ยากภาระก็มีหรือบางทีเนี่ยก็เป็นปัญหาของความเดือดร้อนมาถึงตัวคนพ่อคุณแม่เองด้วยนะฮะว่าปัญหาครอบครัวอาจจะลามมาถึงว่าปัญหาเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่อง ต่างๆนานาเรื่องการเลี้ยงลูกที่ก็เป็นภาระให้กับ คนที่บ้านอีกเดือดร้อนกันไปอีกยังไม่พอครับสุดท้ายจบลงที่ด้วยการหย่าร้างหรือจบลงด้วยการอยู่กันอย่างไม่มีความสุขครับ ก็มีงานวิจัยมากมายครับหรือบางทีไม่ต้องวิจัยครับเราก็พอจะรู้เลยว่า เด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างมีปัญหาครับซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในสังคมได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะฮะแต่ก็มีความเสี่ยงมากกว่านั่นเองครับซึ่งผมก็เลยอยากจะบอกว่าผมอยากให้คนที่บ้านครับลองตั้งสติดูครับว่าการที่คุณกดดันให้ลูกของคุณเนี่ยต้องเป็นฝั่งเป็นฝา ต้องมีลูกได้แล้วมีหลานได้แล้วเนี่ย มันคือความสุขของใครกันแน่ หลายๆคนเนี่ยบางทียุไปก็ไม่ได้ว่าคุณผิดอะไรนะถ้าหากคนเป็นพ่อเป็นแม่ฟังอยู่บางทีคุณอาจจะเป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันถูกปลูกฝังมาเหมือนกันว่าอายุเท่านี้ต้องมีได้แล้วหรือคบกันมานานขนาดนี้มันต้องมีได้แล้วแต่ตัวเลขเหล่านี้มันไม่ใช่ เป็นปัจจัยที่ ส่งผลดีต่อความสุขของลูกคุณเลยอะฮะมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าคบกันขนาดนี้แปลว่า ต้องแต่งได้แล้วอายุขนาดนี้ต้องแต่งได้แล้วแต่งแล้วมันคืออะไรล่ะครับการเป้าหมายของการแต่งงานคืออะไรล่ะครับคุณคาดหวังว่าการแต่งงานจะทำให้ลูกคุณมีความสุขอยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝาแหละอยากให้มีคนดูแลแหละการแต่งงานมันควรจะบวกด้วยคุณภาพด้วยฮะว่า ถ้าลูกยังคบใครแล้วยังไม่มั่นใจเนี่ยยังไม่ต้องแต่งนะ ถึงจะแก่ไปไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยขอให้ลูกมีความสุขนะเอาสิ่งที่ลูกมั่นใจว่าลูกมีความสุขและลูกก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับเขาตลอดไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อที่จะไปอยู่กับคนคนนั้นฉะนั้นลูกตัดสินใจให้ดีดูให้ดีอย่างน้อย มันอาจจะไม่ 100% หรอกแต่มันก็ลดความเสี่ยงได้มากกว่าที่จะรีบๆแต่งไปแต่งแต่งไปก่อนเถอะเดี๋ยวก็รักกันเองแต่งแต่งไปก่อนเถอะเดี๋ยวมันจะแก่เกินไปแล้วเดี๋ยวจะมีลูกไม่ทันแล้วถ้าหากการต้องมีลูกมีหลานแลกกับทั้งชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ คุณปรารถนาอยากจะเห็นลูกของคุณต้องแบกสิ่งนั้นไว้จริงๆหรอครับ ส่วนตัวคุณลูกเองบางทีเนี่ยหลายๆคนก็ถูก ปลูกฝังถูกพูดจนรู้สึกว่าบางทีการที่ฉันอยากจะแต่งงานแล้วฉันอยากจะมีลูกแล้วเนี่ยกลายเป็นความคิดของตัวเองไปแล้วแต่พอมาตั้งสติดีๆพอมาถามตัวเองดีๆหลายๆครั้งก็พบว่า จริงๆแล้ว ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะถึงจะอยากมีก็ไม่รู้ ถึงอยากจะแต่งก็ไม่รู้เหมือนกันก็คิดว่ามันก็คงต้องมีใครๆเขาก็แต่งกันแล้ว อย่าให้ความคิดของคนอื่นมามีอิทธิพลเหนือไปกว่า ตัวคุณเองเลยครับ คุณคือคนที่รับผิดชอบความสุขของคุณได้ดีที่สุดครับสุดท้ายคนที่มีความทุกข์ไม่มีใครมาช่วยคุณได้ครับคุณคือคนที่รับผิดชอบความสุขของตัวคุณเองสุดท้ายนี้ผมอยากจะมาเป็นกระบอกเสียงเล็กๆกระบอกเสียงหนึ่งครับกับตัวแทนของลูกๆหลายๆคนที่ ถูกกดดันอย่างที่ไม่ค่อยจะเต็มใจสักเท่าไหร่หรือว่า กดดันจนรู้สึกว่าความคิดนั้นน่ะเป็นของเขาเองไปแล้วเป้าหมายปลายทางของชีวิตคู่ก็คือความสุขครับ เราปรารถนาที่จะมีความสุขไม่ว่าจะเป็นชีวิตอยู่คนเดียวหรือชีวิตคู่ก็ตามครับอย่าให้เราต้องทิ้งความสุข เพื่อที่จะมีชีวิตคู่แล้วใช้ชีวิตที่เหลืออย่างไม่มีความสุขเพื่ออะไรบางอย่างที่เราก็ไม่ได้ต้องการจริงๆหรือไม่รู้ว่าใครต้องการกันแน่หรือไม่รู้ว่าสิ่งนี้ทำไปเพื่อใคร ฝากไว้เท่านี้ครับและถ้าหากใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อยากจะแบ่งปันข้อคิดดีๆอย่างไรก็ช่วยมาพิมพ์คอมเมนต์แบ่งปันให้ผมกับเพื่อนๆได้อ่านกันทีนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย